สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมอมอยวอลเลย์กาบี้ตัวตบคนเก่งของบราซิล ดูจะหลงรักสาวไทยเข้าแล้วนะครับ ซึ่งเธอน่ารักมากๆครับ เมื่อวานหลังจบเกมไทยบราซิล สาวไทยก็ได้ขอถ่ายภาพนะครับ ถ่ายรูปคู่กับกาบี้กันหลายคนเลย ซึ่งวันนี้น้องๆนักกีฬาของเราก็ลงภาพที่ถ่ายกับกาบี้นะครับใน ไอ จี ส่วนตัว ซึ่งกาบี้น่ารักมากๆครับ เธอแชร์โพสต์ของสาวไทยที่ลงใน ไอ จี ส่วนตัวตัวเองนะครับ มาอยู่ในสตอรี่ของตัวเองเลย แล้วภาพกับเตย กาบี้ก็เอาลงสตอรี่ด้วยตัวเองด้วย แล้วก็แท็กหาเตยด้วยนะครับ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆครับ ซึ่งกาบี้ก็ได้เขียนแคปชั่นว่าพวกเขาน่ารักมาก นี่ก็เป็นโมเมนต์ดีๆของนักกีฬานะครับ สาวไทยเราสร้างความประทับใจให้ผู้อื่นได้อยู่เสมอจริงคืนนี้เราก็ต้องมารอเชียร์สาวไทยกันต่อนะครับ ประมาณสองทุ่มครึ่งพบกับอิตาลีครับ